พี่ขีครับตอนที่ได้มรดกมาใหม่ๆนั้นนะพี่ขีมีความหนักใจยังไงกับสวนแห่งนี้ครับ
เราอะไม่รู้จักต้นไม้ฮะพอเรามาเห็นแล้วเราก็มองสภาพภายนอกแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนยอดมันมันไม่มีใบเราก็มองแล้วไม่สวยงามในสายตาเราอะฮะ
สูตรใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงจากเดิมบ้างครับ
โอ้ใบมันก็จะแตกดีมากเลยอาจารย์แตกตามตามไอ้นี่ของมันนะถึงดิวมันก็แตกถึงดิวก็แตกก็ของเราอะเราใช้โดยคิดว่าพ่นลงดินเดือนละครั้งด้วยอาจารย์แล้วก็พ่นภายนอกต้นในทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะครั้งแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะใบใหญ่มันจะออกดอกไหมแต่สุดท้ายเขาก็มาเองฮะใบยังใหญ่อยู่เลย
ใบใหญ่เลยนะฮะพวกกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูอวบขึ้นนะอาจารย์
และสวนแห่งนี้นี่ทำสารหรือทำอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เคยทำสารเลยอาจารย์
นี่ธรรมชาติล้วนเลย
ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะอาจารย์
และเราเองก็มีความรู้สึกกับการเป็นธรรมชาติอย่างนี้เพราะเราก็ห่วงเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องของ
ก็ห่วงเรื่องสุขภาพเราเวลาเราเข้ามาดูสวนอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเขาใช้สารเคมีอะไรเงี้ยมันก็อันตรายกับเรา
โดยความรู้สึกของเราเราเน้นออร์แกนิกอยู่แล้ว
ค่ะ
น้องหนูครับตอนที่เราปลูกสวนทุเรียนแห่งนี้ตอนนั้นเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญอย่างไรเพราะถือว่าเป็นสวนใหม่เหมือนกัน
ค่ะ สวนใหม่แล้วใหม่สำหรับหนูมากเลยสำหรับทุเรียนแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยไปโดยเรื่อยเปื่อยคือมันอาจจะเป็นในเรื่องของเค็มหรืออะไรสักอย่างคือใบเหลืองไม่แตกแล้วก็ไม่โตไม่ตายอย่างที่อาจารย์ว่านะคะแล้วพอมาเจอคู่หูมหัศจรรย์พอมาใช้ครั้งสองครั้งสามครั้งเอ๊ะมันเปลี่ยนค่ะอาจารย์แล้วก็ง่ายค่ะหนูคือแค่ใช้แค่ยาฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยรักษาใบไม่ให้มันเสียหายแค่นั้นมันก็แตกเขียวดีใบใหญ่ก็ถูกใจค่ะอาจารย์
สารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรได้ใช้ไหมครับ
สาร ได้ใช้ค่ะเพิ่งให้ใส่ไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็พอใส่ไปแล้วเนี่ยดินหนูอ่ะดินตรงเนี้ยมันเป็นดินดานนะคะดินก้นสาอาจารย์ทีนี้หนูก็ใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆบำรุงไปดินมันก็กลายเป็นจากที่ดินแข็งๆอาจารย์มันร่วนซุยขึ้นมันเหมือนดินมีชีวิตมีไส้เดือนมีอะไรอย่างเงี้ยหนูมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนมันโอเคค่ะ